แถวนี้ข้างหน้านี่ก็เป็นโรงแรมเบิดเลยค่ะ สุเคยมาพักโรงแรมอยู่หม่องกลางๆอะค่ะเพื่อนอยู่หม่องกลางๆเนาะเขาจะมีหม่องจอดรถด้านหลังค่ะจำบ่ได้แล้วหลายปีแล้วว่าหลังใดเนาะทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปล่ะ นี่ค่ะ โรงแรมทั้งนั้น เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเลยค่ะ ที่อ่าหลายๆคนที่เขาอยากมาพักอ่าผ่อนแล้วก็เที่ยวเนาะค่ะเนาะสุรู้แล้วล่ะว่าหลังใดเนี่ยเพื่อนๆเห็นบ่นี่ นี่ค่ะเขาจะมีด้านหลังที่จอดรถเนาะส่วนหม่องนี้ก็จะเป็นทะเลเนาะแล้วก็มีหม่องให้ย่างหม่องพุ่นนะคะเพื่อนเห็นบ่เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเบิ่งริมถนนนี่ก็ถ้าเราจอดรถนี่บ่ได้จอดฟรีเด้อค่ะเพื่อนจอดต้องเสียตังค์
We stayed in there.
โอ้อืมโอ้นี่ค่ะเพื่อนเมื่อกี้ซูเว้าผิดนี่ค่ะ ที่ซูเคยมาอยู่หลังนี้เนาะค่ะ เมื่อกี้ผ่านมาโรงแรมที่ซูเคยอยู่เนาะเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้เบิ่งแถบนี้เป็นโรงแรมเบิดค่ะเพื่อนๆขึ้นอยู่ว่าเราจะเลือกเอาโรงแรมใดติดทะเลเบิดเดี๋ยวหาหม่องจอดรถก่อนเดี๋ยวจะพาเพื่อนย่างเที่ยวแม่นเบิดค่ะนี่หาสถานที่จอดรถได้แล้วเด้อค่ะเพื่อนนี่ค่ะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้เบิ่งวิวเนาะแถบนี้คือโรงแรมเบิดไปข้างในก็คือโรงแรมเบิดจนฮอดพุ่นนะคะเพื่อนเห็นบ่จนสุดพุ่นก็คือโรงแรมเลยค่ะด้านในก็มีอยู่ในตลาดก็มีเดี๋ยวจะพาเพื่อนย่างเข้าไปเห็นบ่หม่องนั่นนี่จะพาเพื่อนย่างไปทางนี้ข้างบนนั่นก็น่าย่างนะค่ะเพื่อนแต่ว่าเราต้องเอ่อขึ้นกระเช้าไฟฟ้าหรือว่ารถรถไฟน้อยเนาะแต่แต่ว่าช่วงนี้มันปิดอะบ่รู้ว่าจะขึ้นไปได้หรือเปล่าก็เราก็เที่ยวๆแถวๆนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะจนกว่าจะแลงพอฮอดแลงแล้วเดี๋ยวเราจั่งจะนั่งรถกลับโรงแรมหม้องที่สุอยู่เนาะค่ะ นั่งรถมาเครื่องมือละค่ะเพื่อน มีความรู้สึกว่าหิว แต่ก็บ่อยากย่างไปกินหม่องใดเนาะค่ะเพื่อนเนาะพอดีอ่ะสูมี cup noodle ที่ว่าเตรียมมาพร้อม นี่ค่ะ น้ำร้อนเฮามีเห็นบ่ มาเที่ยวอ่ะถามว่ามาเที่ยวแบบลุยๆแน่หาสถานที่นั่งกินยากๆแบบนี้เนาะค่ะอากาศหนาวๆแบบนี้เนาะเตรียมมาพร้อมก็ดีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราต้องมีน้ำร้อนนะ น้ำร้อนนี่อ่าทุร้อนเบิดเบิดมื้อเฮ็ดตอนใดก็ได้เนาะค่ะเพื่อนเนาะสะดวกสบายสำหรับเราเห็นบ่นี่ได้กินล่ะ กินเสร็จแล้วเราก็ไปเที่ยวต่อย่างต่อยามมื้อแลงเราก็ไปกินข้าวร้านอาหารยามมื้อเว็นบ่อยากไปนั่งกินไงถ้าเรานั่งกินมันก็เหมือนกับต้องกินแบบ food แบบใหญ่ๆอ่ะ คือบ่อยากกินแบบให้มันอิ่มมากอ่ะย่างเผ็ดเลยค่ะ อันนี้ แฟนตูเราก็มีของเราเราถ้าเบิงเพราะว่าของสูมันมันเผ็ดเราถ้าเบิงว่าสูสิกินได้บ่มันน้อยไปซะแล้ว คนไทยเนาะกินเผ็ดเผ็ดแค่นี้มันแบบกระจอกมากเลยเผ็ดแค่นี้สบายมากอืมเผ็ดอยู่นะเพื่อนๆเผ็ดอยู่แต่ว่าบ่ได้เผ็ดมาก เผ็ดอ่าเศษหนึ่งส่วนสี่ <laughs> เป็นฝรั่งกับเผ็ดเผ็ดมากอย่างประมาณอืมมื้อนี้มีอากาศแบบหนาวนิดๆเนาะค่ะแต่บ่หนาวมากสุก็เตรียมเสื้อมานำกันพลาดแต่สิพาย่างไปเบิ่งเล่นทางพุ่นเนาะชมบรรยากาศไป เดี๋ยวขอตัวกินมาม่าเสร็จ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันเพื่อนใกล้จะ summer แล้วเนาะค่ะเพื่อนโรงแรมเขาก็มีการทาสีโรงแรมใหม่ให้เบิ่งอ่าดูดีเนาะสำหรับอ่าต้อนรับ summer ที่จะเข้ามาเนาะค่ะ เพราะว่า summer แล้วเดี๋ยวลูกค้าก็จะมา book โรงแรมกัน มาเที่ยวกัน กันหลายอะค่ะซูเชื่อว่าปีนี้คนจะพลุกพล่านมาก เพราะว่าอ่า ช่วงล็อกดาวน์เนาะที่ผ่านมาเนาะคนบ่ได้เที่ยวกันเลยอะมันก็เฮ็ดให้โรงแรมแบบเฉาไปโดนอะเขาก็เลยเริ่มทาสีใหม่ ตกแต่งใหม่ มาเด้อค่ะเพื่อนผู้ใดจะมาเที่ยวเนาะค่ะเนาะนี่ก็คือรถอ่าสำหรับ อ่านั่งแล้วก็ชมบรรยากาศ แถวๆเนี่ยค่ะ แถวๆรอบๆภายในเกาะเนาะค่ะเนาะมีโอกาสสุจะพาเพื่อนๆขึ้นไปเบิ่งอยู่บนยอด อ่าแลนดัดโนเนาะค่ะเนาะเขานี่เนาะ โรงแรม Four Star เนาะค่ะเนาะเป็นโรงแรมที่ว่าซูเคยมาพักกับแฟนตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาค่ะนี่ เป็นโรงแรมที่สวยดีมากๆเลยค่ะ เนี่ยผู้ใดสนใจเนาะอยากมาพักนี่ขอแนะนำด้วยค่ะเพื่อนนี่เขาจะมีแนวจอดรถด้านหลังเนาะนี่ค่ะ Saint George's Hotel ค่ะ เพราะว่าเขาจะอยู่ไกลไกลใน town ย่างไปด้านหลังก็จะเป็น town แล้วก็ไกลสถานที่หม่องที่ทุกคนเขามาเดินเที่ยวกันนะคะนี่คนเยอะเหมือนกันเริ่มเยอะแล้วค่ะก่อนเฮาสิย่างไปทางพุ่นเนาะค่ะเพื่อนเขาจะมีหม่องขายของเนาะผู้ใดอยากซื้ออีหยังก็นี่เลยค่ะเขาจะมี shop ให้เฮาเดินซื้อเนาะค่ะเนาะมีทุกอย่างค่ะ เป็นกาแฟไอติมของฝากของเล่นของเด็กน้อยมีเบิดค่ะ fish and chips ทุกอย่างเดี๋ยวจะพาเพื่อนย่างไปหอดพูนจนสุดเนาะค่ะเดี๋ยวพากันย่างกลับมาค่ะเพื่อนของขายก็จะมีเป็นช่วงๆช่วงๆเนาะตามจุดเนาะค่ะเพื่อนถ้าผู้ใดมีอาหารเด้อค่ะเพื่อนย่างมาทางนี้ต้องระวังเด้อค่ะเพราะว่านกนกเขาจะแย่งอาหารค่ะนกโตใหญ่มากๆเลยสามารถจิกหัวเขาได้เลยค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนมาเบิ่งมุมนี้เนาะเพื่อนๆเห็นข้างบนนี้บ่นี่คืออ่า cable car เนาะถ้าผู้ใดอยากจะนั่งกระเช้าก็ขึ้นไปหม่องนี้แล้วก็ข้ามภูเขาไปขึ้นข้างบนเลยซูเคยมานั่งหันเพื่อนนี่ช่วงแลงๆจักหน่อยก็จะมีคนมามานั่งตกกุ้งตกปลากันอยู่หม่องนี้เด้อค่ะเพื่อนซูเคยเห็นเนาะ
Making it weird.
เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนย่างกลับเลยเด้อค่ะเพื่อน ย่างไปจนสุดล่ะ ย่างไปสุดแล้วก็ พอดีมันมีห้องน้ำอยู่นั่นเนาะก็ได้เข้าห้องน้ำ บางคนก็เริ่มทาสีเพื่อนเบิ่ง ทาสีตกแต่งเพื่อที่จะได้มาขายของเนาะ เดี๋ยวเบิ่งจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวหม้องใดต่อเนาะ โอ้ย ดวงอาทิตย์เดี๋ยวใช้เพื่อนเบิ่งแดง แสงอาทิตย์ เนี่ย เขาดูสวยงามมากเลย สาดส่อง ทั่วเกาะอะ ย่างมัดเบื่อกับบ่ทั่วดอกค่ะเพื่อนยังมีอีก สวยๆผุ่นข้างบนแห่งงามถ้าเฮาขึ้นไปได้เนาะ นี่คือบอร์ดเด้อค่ะเพื่อน จะให้เพื่อนๆได้เบิ่ง ว่าข้างบนเนี่ย เขาจะมีความสวยงามแบบใดเพื่อนเบิ่งเด้อ เฮาสามารถขับรถขึ้นไปข้างบนก็ได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮาต้องจ่ายตังค่าทางทางขึ้นไปเนาะค่ะหรือเฮาจะนั่งเคเบิล กระเช้าขึ้นไปก็ได้หรือว่ารถไฟน้อยขึ้นไปเนาะค่ะเนาะหรือว่าเฮาจะเอาพวก อ่ารถทัวร์สามารถขึ้นไปได้ค่ะ นี่ค่ะ เนาะนี่ นี่คือด้านบนเนาะค่ะ ด้านบนเขาจะมีอ่า สุเคยขึ้นไปเนาะไปหอดหมองนี้แล้วก็จะมีช็อปมีอีหยังอยู่ข้างบนเนี่ยแหละค่ะ ก็จะได้มองเห็นวิวสวยๆ เพื่อนเบิ่ง ทัวร์ของเด็กหน่อยมาลงเนาะ น่าจะเป็นทัวร์ของอ่า ของครู นี่แหละค่ะ พาเด็กหน่อยมาลง ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองโมงกว่าเนาะใกล้จะสามโมงแล้วเพื่อนแดดออกละ แดดออกแบบ อุ่นอุ่นเลยอะ ทุกคนสามารถย่างได้โดยที่บ่จำเป็นต้องใส่อ่าเสื้อโค้ทเนาะค่ะเนาะ อากาศแบบกำลังพอดี บ่หนาวบ่ร้อน เดี๋ยวซูก็จะพาเพื่อนย่างกลับกลับรถเด้อค่ะ พูนจอดไว้กลางๆ ไกลๆพุ่น <laughs> เดี๋ยวเดินไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวย่างกลับรถกันแล้ว สุกับแฟนก็ จะพากันอ่าดีไซน์ว่าจะ กินข้าวอยู่ไสกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคืนนี้คิดว่าน่าจะบ่กินอยู่โรงแรม น่าจะกินอยู่ข้างนอกค่ะเพื่อนถ้ามาแถวนี้เนาะหรือว่าหม้องใดที่มันมีร้านอาหารอ่าน่ากินน่ากินอ่ะ เราก็จะกินข้าวกันเสร็จก่อนแล้วก็จั่งค่อย กลับโรงแรมกันเนาะ ดีที่สุดค่ะเนี่ยออกมาแล้วก็ออกมาให้ ให้มันครบมื้อเป็นมื้อไปเลย <laughs> คุ้มไหนๆก็มาเที่ยวแล้ว